ฮัลโหล สวัสดีครับ เฮียตีนะครับ เสี่ยใหญ่นะครับ วันนี้จะมาเล่านิทานให้ฟังนะครับ เรื่องความพยายามนะ อ่า ผมก็อยากจะเล่นอะไรนะ สเก็ตบอร์ดนะ สเก็ตโรลเลอร์สเก็ตอ่ะ คือเห็นเห็นลูกเขาอยากเล่นก็เลยไปเล่น ส่งลูกไปเรียนนะครับ ยากมากเลย กว่าจะยืนได้นะ ยืนล้ม ยืนล้ม ยืนล้มอย่างเงี้ย นะครับ แต่ด้วยความพยายามเราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าความพยายามของเราเนี่ย มันมันตั้งใจที่จะ ที่จะสำเร็จเนี่ย ผมว่ามันมันเป็นไปได้นะครับ จากวันแรกที่ผม ยืนก็ยังยืนไม่ได้อะเดี๋ยวมาดูกันเนาะวันนี้เป็นไง โอเค โอ้เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเราก็ทำได้นะถ้าเราถ้าเราคิดว่าเราทำได้นะนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ทำได้ เหมือนเทรดเช่นเดียวกันครับ ถ้าเราบอกว่าเราทำได้เนี่ย เราก็ต้องทำได้ครับ แล้วถึงแม้ว่าเราอ่ะ จะ เดินได้แล้ว นะครับ เล่นท่ายากได้แล้ว แต่เราไม่ประมาทนะครับ ศอกเข่านะครับ เพื่อ safety ตัวเรา การเทรดก็เช่นเดียวกันครับ